ตอนนี้คุณกำลังกังวลเกี่ยวกับเรื่องปัญหารักสามเศร้าอยู่ใช่ไหมคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่คลี่คลายความกังวลคุณ ตอนนี้คุณปวดหัวคุณเครียดนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงดี ในปัญหาที่เขาเนี่ย นะคะทบคนสองคนเอาไว้เนาะ แล้วตัวของคุณเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าคุณไม่สามารถที่จะตัดใจจากคนคนนี้ได้ แต่คุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้เขาปรับปรุงตัวเองนะเป้าหมายของคุณเองเนี่ยคือคุณต้องการตัดมือที่3ออกไป คุณไม่ได้ต้องการที่จะถอยออกจากความสัมพันธ์ คุณต้องการเป็นผู้ชนะในความสัมพันธ์ คุณต้องการเป็นคนที่ถูกเลือกนะคะ แล้วคุณก็ไม่รู้จะจัดการความรู้สึกยังไง เพราะว่าการที่เขามีมือที่3หรืออะไรก็ตามแต่มันเป็นปัญหาโลกแตก มันเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถ control ได้นะคะ แล้วก็มีคำถามอยู่ในใจว่าเราทำผิดอะไรนะคะทำไมเขาถึงตัดสินใจที่จบความสัมพันธ์กับเราแล้วไปดึงมือที่3เข้ามา หรือเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็ดึงเรามาอะไรประมาณนี้นะ สิ่งที่คุณต้องการนะ คุณต้องการชัยชนะ คุณต้องการแบบความสำเร็จนะ และถ้า ในกรณีที่คุณเป็นครอบครัวกันแล้วอะค่ะ คุณแบบแต่งงานกันแล้ว หรืออะไรก็ตามแต่คุณต้องการที่จะ เรียกว่าอะไรอะ เคลียร์ปัญหาในเรื่องของการเงิน ถ้าใน เมื่อเขาหมดใจจากเรา เขาไม่ได้รักเราแล้ว งั้นขอเงินได้ไหม <laughs> เงินจะเยียวยาทุกสิ่ง ถ้าในเมื่อแบบเขา ตัดสินใจที่แบบว่าเขาไม่เอาเราแล้วอะ งั้นขอเป็นเม็ดเงินได้หรือเปล่านะ อะไรประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อละกันว่าแล้วสุดท้ายจะได้เงินไหม หรือว่าจะได้คนรักเรากลับหรือเปล่านะคะ อ่ะ ใคร อยากบอกอะไรต่อนะคะ เขาจะทำยังไงต่อคนกลางของเรานะ Strength นะ ปัญหาหลักๆเลยละกันนะ ข้อเสียของคุณนะ คุณเป็นคนที่พยายามชอบควบคุมแฟนนะ อันสิ่งนี้คุณจะต้อง ปรับปรุงตัวเองนะ ปรับพฤติกรรมตัวเองในการที่เราชอบ control แฟน ชอบควบคุมแฟนนะ ถ้าเราปรับตรงนี้ได้มันก็จะดีมากนะ มือที่3ของเราหรือเมียน้อยหรือชู้ของเราหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย เขาเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจมากกว่านะ ก็ก่อนที่เราจะโทษคนรักของเราเราก็ต้องดูพฤติกรรมของเราด้วยว่าเรามีความเปลี่ยนแปลงแค่ไหน เราติด GPS เขาไหม เราควบคุม control เขายังไงนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเงินด้วยอะไรประมาณนี้หลายๆอย่างนะ คือเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยขาดอิสระ แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจในการที่จะอยู่ร่วมกับเรานะคะ สามดาบนะ รู้สึกผิดหวังเสียใจเนาะ และทุกครั้งที่เราเองเนี่ย บอกกับเขาว่าโอเคเดี๋ยวเราจะปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วเราไม่ได้ปรับปรุงได้ขนาดนั้น เขาเองก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขในการที่จะอยู่กับเรา เขาอยากไปหาความสุขนอกบ้านนะ เราจำเป็นที่จะต้องเป็นความสุขให้เขาก่อนนะคะ เราต้องเปลี่ยนที่ตัวเราก่อนนะ เขาถึงจะเปลี่ยน แต่ถ้าหลายๆคน เหมือนกับ เรียกว่าอะไรอะ มีข้อโต้แย้งว่าแบบเนี่ย คือเราก็ดีแล้วแต่เขาเองไม่รู้จักพอเองการที่เราจะแบบไม่ติด GPS หรือการที่เราจะแบบ ปล่อยวางเรื่องนี้ได้อะคือคนของเราก็ต้องเลิกเจ้าชู้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยคืออันดับแรกเราต้องยอมรับว่าเราเลือกเขามาแล้วอะเราเลือกเขามาแล้วแล้วเราเองก็ ความจริงแล้วเนี่ยพอเราจับได้เรื่องการนอกใจใช่ไหมเราควรที่จะเลิกกับเขาแต่เราเองก็ไม่สามารถที่จะเลิกกับเขาได้ดังนั้นในเมื่อเราเลิกไม่ได้เราก็ต้องควบคุมนะโดยการที่แบบคุมหัวใจของตัวเองละกันนะอะไรประมาณนี้มันเหมือนกับว่า เราลองทำให้มันดีที่สุดเราลองปรับปรุงตัวเองให้มันดีที่สุดถ้าในเมื่อเราดีสุดๆแล้วอะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งโทษตัวเองทีหลังไม่ใช่ว่าแบบสุดท้ายแล้วพอเลิกกันอะ เราเองก็มีส่วนผิดด้วยเราก็ควบคุมเขาเราก็คอนโทรลเขาเราก็ทำไม่ดีกับเขาเหมือนกันนะคะดังนั้นความสุขมันความ เขาเรียกว่าอะไรความผิดมันก็ครึ่งๆอ่ะ มาดูกันต่อนะ High Priestess นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ คือเขามีมือที่สามอ่ะคุณเองก็มีความจ้องมีความแบบเพ่งเล็งไปที่มือที่สามนะคะคือปัญหามันขึ้นอยู่กับคนกลางของเราด้วยนะมือที่สามไม่มีทางที่จะมาแทรกแซงได้ถ้าหากว่าคนกลางของเราไม่เล่นด้วยแต่อันเนี้ยคือคนกลางของเราก็เล่นด้วยไง มันเลยทำให้เป็นปัญหานะคะสำหรับคนที่มาก่อนนะอาจารย์บอกแค่มาก่อนเท่านั้นคนที่มาทีหลังไม่สามารถทำได้ถ้าคุณมาก่อนแล้วคุณรู้สึกทุกข์ใจในเรื่องของรักสามเศร้าคุณอยากตัดมือที่สามคุณอยากตัดศัตรูของคุณออกไปนะคะคุณสามารถที่จะมาปรึกษาอาจารย์ได้นะคะในแอดมาบ้านเขียวแล้วก็ปรึกษาว่าขอตัดมือที่สามนะคะ แล้วมือที่สามของคุณจะกระเด็นออกไปแต่มีข้อยกเว้นว่าถ้าคุณมาทีหลังคุณไม่มีสิทธิ์ทำนะคะ ให้เฉพาะคนที่เป็นแฟนเป็นเมียหลวงเป็น คนที่เป็นตัวจริงเท่านั้นนะคะถ้าแบบรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอยากตัดแบบเครียดมากนะคะอยากคนนี้คือเป็นปัญหาในชีวิตของเราแล้วอยากตัดออกนะคะก็มาปรึกษาด้านเบื้องหลังได้นะคะทางแอดมินมาแล้วก็บอกว่าอยากตัดมือที่3ได้นะคะ ทีนี้ เพราะว่ามันขึ้นไพ่กรรมอะแต่ถ้าในกรณีที่คุณไม่ได้เป็นคนที่มาก่อน นะคุณเป็นคนมาทีหลังแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีกรรมในเรื่องของการทำไมถึงดึงดูดแต่คนเจ้าชู้นะคะดึงโดยเฉพาะคนนี้ด้วยคุณรักคนนี้มากแล้วคุณหาทางออกไม่ได้แต่คุณไม่ได้เป็นคนที่มาก่อนคุณไม่สามารถตัดมือที่3ได้แต่คุณสามารถที่จะมาแก้กรรมความรักได้ถ้าคุณไม่ได้ไปต่อกับคนคนนี้อะค่ะคุณ ต่อหลังจากเนี้ยหลังจากที่ เนี่ยทุกคลิปเลยแมวมันชอบมานะคะ หลังจากนี้ไปอ่ะคุณก็จะได้เจอความรักที่เป็นของคุณจริงๆนะคะไม่ใช่ว่าแฟนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าคุณแก้กรรมคู่คุณก็มีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จกับคนนี้ได้เช่นกันนะ ทีนี้มันเลยเป็นปัญหายุ่งเหยิงอะค่ะคือคุณโฟกัส ความเหมือนแบบเรื่องบุคคลที่สามมากจนเกินไปมันเลยทำให้แทนที่คุณจะโฟกัสว่าความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นยังไงแต่คุณเลือกที่จะไปโฟกัสมือที่สามว่าเขาทำอะไรกันบ้างกินข้าวด้วยกันเขาไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยสังเกตเลยนะว่าคุณน่ะมีปัญหาทะเลาะกันบ่อยมากนะหลายครั้งเลยคือจะเลิกกันหลายครั้งหรือทุกครั้งที่มีปัญหาทะเลาะกันนะคะ การที่เราเรียกร้อง control พยายามแบบคุมสถานการณ์เรื่องมือที่สามเราไม่เคยได้รับชัยชนะเลย มีแต่แฟนของเราอะเมินเฉยไม่คุยกับเรา หรือเอนไปทางมือที่สามมากกว่าเอนไปทางอีกฝั่งมากกว่านะทุกครั้งที่ทะเลาะกันคุณไม่เคยได้คำตอบที่ดีเลย มีแต่ว่าคุณได้คำตอบที่ไม่ดีแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็โทษคุณด้วยนะคะมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยหลังจากที่เราแบบไปวีนไปเหวี่ยงหรือทำอะไรแบบอย่างนั้นนะคะมันมีกับกลายเป็นผลเสียด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งมือที่3เนี่ยก็มีความแบบได้คะแนนได้แต้มคะแนนเยอะขึ้นด้วยนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ดูไพ่อย่างเดียวอาจารย์ก็แบบเป็นที่ปรึกษาหลังไมค์เนาะให้กับปัญหาคู่ชีวิตแบบ มาหลายหมื่นเคสแล้วอะอยู่ตรงเนี้ยมา10ปีแล้วอะแล้วก็ส่วนมากอะไพ่สังเกตนะช่องของอาจารย์เนี่ยจะมีแต่เรื่องรักสามเศร้าทั้งนั้นเลยดังนั้นอาจารย์ผ่านเคสแบบนี้มาเยอะนะคะ ถ้าเรื่องมือที่3เรื่องดึงแฟนเก่ากลับมาก็คือไว้ใจเราได้ ก็เลยเหมือนกับว่าพอที่จะรู้วิธีการเล่นเกมนี้ค่ะว่าเราจะดึงเขามายังไงแต่สิ่งที่คุณทำอยู่อะค่ะคุณอาจจะได้รับการ ขอคำปรึกษาคนรอบข้างหรือ ตัดสินใจด้วยตัวเองอะไม่ได้ตัดสินใจด้วยผู้เชี่ยวชาญอะมันเลยทำให้คุณตัดสินใจทำอะไรไปโดยแบบ มันพังอะ <laughs> จริงๆอาจารย์บอกลูกศิษย์เสมอเลยหลังไมค์ว่าแบบอย่าตัดสินใจเองมาดูไพ่ก่อนนะมันพังแล้วการที่คุณพังเรื่องชีวิตคู่เนี่ย มันไม่ใช่แบบเงินดูดวงนะ แต่มันเป็นเงินมหาศาลบางทีเขาเอาไปเปย์มือที่3อย่างเงี้ยแทนที่จะมาเปย์ลูกเปย์เราอ่ะเขาเอาไปเปย์มือที่3แบบกระหน่ำฉ่ำเลยอ่ะแบบคืออาจารย์คะทำไมยิ่งทำยิ่งแย่อะไรอย่างเงี้ยประจำเลยนะอย่าตัดสินใจเองเพราะว่าตอนนี้พลังงานที่อาจารย์จับได้อ่ะคือพลังงานลบนะคะแล้วมันจะทำให้เราแบบสังเกตนะถ้าไม่เชื่อที่อาจารย์พูดสังเกตเลยว่าทุกครั้งที่เราพูดเรื่องมือที่3ทีไร เราไม่เคยได้รับชัยชนะเลย มีแต่เขายิ่งผลักไสเราเผลอๆโทษเราด้วยซ้ำแล้วก็เอนไปทางนั้นมากขึ้นอันนี้คือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะคะยิ่งทำก็ยิ่งแย่ยิ่งแก้ก็ยิ่งพันตามนี้เลยนะคะ แล้ว สถานการณ์ในอนาคตนะคะรักสามเศร้าครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไร The Fool ค่ะ เราอาจจะต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะคะไพ่ขึ้นกรรม ขึ้นไพ่กรรมทำอะไรไม่ได้ เหมือนสิ่งที่เขาลิขิตเอาไว้แล้วว่ามันจะต้องเกิดสิ่งนี้นะคะทะเลาะกันบ่อยมากเอาง่ายๆถ้าขั้นตอนแรกเนี่ย ทะเลาะกันอีกแล้วตีกันตลอดช่ำพูดอะไรก็ไม่เข้าหูทำอะไรก็ เหนื่อย โอ้โห หนักมากขึ้นไพ่เดทขึ้นไพ่เจ้ากรรมนายเวรเวรกรรมต้องแก้กรรมเลยอะอันดับแรกเลยอะมันหนักมากจริงทุกคนแบบ ถ้าไม่ปล่อยวางนะ โหไพ่เนี่ยให้ดูเลยนะใครอ่านไพ่เป็นบ้าง เหมือนมันอยู่ในช่วงแบบ มันอยู่ในช่วงแบบประคองแล้วเราก็เหนื่อยแล้วอะ มันเหมือนแบบมันมองไม่เห็นอนาคตเลยกับในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนมันเราเองก็สุดแล้วเราก็ทนมาสุดแล้วส่วนฝั่งนู้นก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร เราปล่อยเขาเลยค่ะเราปล่อยเขาเบอร์ไปเลยนะ โฟกัสชีวิตของตัวเองดีกว่าเพราะบอกเลยเราทำทุกอย่างแล้วจริงๆ เราทั้งตั้งนับสืบจิตติด GPS ไปว่ามือที่3แล้วอะไรก็แล้ว คุยกับคนของเราแล้วพยายามทุกอย่างแล้วสุดท้ายมันมีแต่แย่ลงนะคะอันนี้ไม่ได้แบบว่าแกงทุกคนเลยนะคือไพ่ขึ้นแบบคุณทำทุกอย่างแล้วจริงๆอ่ะ มันไพ่แบบเหมือนคนดวงตกเหมือนคนแย่มากๆจริงๆอ่ะเนี่ยดูสิดูให้ดูเลย ยิ่งสู้ก็ยิ่งพังบอกเลยคลิปเนี้ยถ้าคุณแบบ และถ้าบางคนปิดคลิปไปรับไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์บอกเลยว่ากฎแรงดึงดูดนะคะ ฉันมีหน้าที่ช่วยคน ช่วยให้คุณหลุดพ้นดังนั้นถ้าคุณยังไม่ได้ยอมรับความจริงว่าแบบอยากจะฟังแต่คำตอบที่ดีๆอะเนาะแล้วมันหลอกตัวเองอะ ก็ไปดูช่องอื่นแต่บอกเลยว่าคุณต้องยอมรับเลยว่าคุณพังแล้วจริงๆ คุณต้องกลับมาโฟกัสตัวเอง บางสิ่งบางอย่างบนโลกใบนี้โดยเฉพาะสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ขนาดบางครั้งอะ อาจารย์อันนี้อาจารย์เรียกสตินะ บางครั้งตัวเราเองอะเรายังคุมตัวเองไม่ได้เลย เคยเป็นไหมแบบ เราคุมอะไรบ้างอะอย่างเช่น เราจะไม่โกรธเขาหรือเราจะไม่หาเรื่องนะอะสมมติเราจะไม่หาเรื่องทะเลาะนะเราจะไม่เข้าไปส่องมือที่สามนะแต่เราก็ทำไม่ได้ขนาดตัวเราเรายังคุมไม่ได้เลยและรับภาษาอะไรที่เราต้องการที่เราจะไปควบคุมหรือ control ผู้อื่นอ่ะอันเนี้ยมันยิ่งเป็นไปไม่ได้นะคะ อันดับแรกเลยที่แก้ได้คือปล่อยสถานการณ์ความสัมพันธ์นี้ ให้มันเป็นแบบช่างแม่ง <laughs> คำว่าช่างแม่งจะ เยียวยาทุกสิ่งจริงเพราะว่า เราทำมาหมดแล้วอะ เราทำทุกอย่างยกเว้นการปล่อยวางแล้วช่างแม่งไหนเราลองช่างแม่งดูไหม พอเราช่างแม่งเสร็จเรามาโฟกัสตัวเองนะบางครั้ง เราอาจจะลืมอะอย่างน้อยที่สุดอะเราก็จะลืมความทุกข์ไปได้บ้างอะอย่างอะอะไรที่เราไม่เคยทำอย่างเช่นแบบออกไปมีสังคมไหมไปเจอเพื่อนไหมหรือว่าเราอาจจะไปออกกำลังกายไหมทำกิจกรรมอะไรไหมที่มันลืมไปได้บ้างแล้วช่างแม่งก่อน เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เราลองดูซิว่าถ้าเราช่างแม่งเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ อันเนี้ยทำได้อย่างเดียวเพราะเห็นมาหมดแล้วว่าทำทุกอย่างแล้วจริงๆถึงบอกนะคะว่าถ้าใครดึงดูดคลิปนี้นะบอกเลยว่าคุณกำลังหนัก คุณกำลังหนักแล้วคุณต้องยอมรับว่าคุณหนักนะแล้วหยุดพยายามซะนะคลิปเนี้ยเป็นคลิปแรกเลยมั้งที่อาจารย์บอกว่าหยุดพยายาม หันมาโฟกัสตัวเอง เลิกฝืนอะไรที่มันยังไม่ใช่เวลา นะ ให้นึกถึงสมมติเราอยากมีแฟนมากเลยสมมติเราโสดเลยนะแล้วเราอยากมีแฟนมาก ทำยังไงยังไงมันก็หาแฟนไม่ได้ไปปัดแอปหาคู่ ทำทุกอย่างที่กูรูเขาแนะนำยิ่งเจอคนที่แย่เข้าไปใหญ่เคยไหมแบบว่าเวลาที่เราอยากมีแฟนมากๆแล้วเราไปแบบคว้าอะไรก็ได้อะ แล้วมันเจอแบบโหหนักอยู่คนเดียวสบายใจกว่าอะไร feel นั้นอะคือเราฝืนสถานการณ์ไม่ได้ทุกคนนะ คือมันมีอะไร detail เล็กๆน้อยๆอีกอะที่ต้องคุยหลังไมค์อะถึงจะให้คำแนะนำได้เพราะแต่ละเคสมันก็ไม่เหมือนกันนะคะแต่ณตอนนี้ในโดยดวงโดยรวมอะนะคะสิ่งที่อาจารย์แนะนำได้ก็คือว่า หยุดนะ ตั้งสติเลิกฟุ้ง <laughs> นะ <laughs> อุ๊ยมันตรงมากเลยค่ะนี่คือคลิปของฉันแน่นอน มันใช่ อะแล้วยังไงต่อคะให้ไพ่แนะนำเลยดีกว่านะคะ ให้ไพ่แนะนำเลยดีกว่าอุ้ยหลังไมค์อาจารย์แบบเบรกลูกศิษย์เยอะมากหยุด เพราะว่าสุดท้ายอะพอลูกศิษย์ทำพังอะฉันเป็นคนแก้ไง <laughs> จะบอกว่าฉันช่วยเธอแล้วเธออย่าทำมันพังนะบอกเสมอนะคะ โอเค เดี๋ยว ถ้าใครนะคะ เหมือนแบบตอนนี้รู้สึกแย่มากๆจริงๆแบบ มันไม่รู้จะทำยังไงมืดแปดด้านนะคะแปดดาบเนาะไพ่มืดแปดด้านกลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึงจะเลิกก็ไม่ได้ อยากควบคุมสถานการณ์มากตอนนี้แบบอยากให้ทุกอย่างมันดีดั่งใจแล้วมันเป็นไปไม่ได้นะคะอันดับแรกคุณต้องนิ่งคุณต้องมีสมาธินะคะถ้าใครทำบุญได้แก้เคล็ดช่วงนี้ได้ยิ่งดีหรือว่าอาจจะทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะแล้วถ้าใครมีโอกาสนะถ้าอยู่ต่างจังหวัดหรือ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าคุณแบบออกมาทำงานที่กรุงเทพหรืออาจจะแบบไม่ได้อยู่กับที่บ้านแล้วอะ สิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะกลับไปสถานที่เดิมๆหรือกลับบ้านมันก็จะช่วยเยียวยาได้นะคะพักฟื้นจิตใจได้นะเพราะถ้าคุณยังฝืน บาร์บี้บอกเลยว่าบาร์บี้อ่านไพ่แบบไม่ได้แล้วอะมันเครียดมากรู้สึกพลังงานมัน dark มากจริง เหมือนเมฆที่บังแสงพระอาทิตย์อะคือเป็นซึมเศร้าได้เลยอะคลิปเนี้ยคือแบบ อยากช่วยมากเลยนะฉันอยากช่วยเธอมากเลยนะอยากให้เธอผ่านจุดนี้ไปได้จริงๆมันพลังงานมันหมดมากจริงๆนะคะไปล้างพลังงานไปฮีลใจตัวเองก่อนนะปวดหัวมากเลยเดี๋ยวสุดท้ายแล้วดีกว่าไม่ไหวแล้วพลังงานลบมากจริงอาจารย์ไม่สามารถอยู่กับอะไรลบๆแบบนี้ได้เลยนะคะอ่ะสุดท้ายเราทำยังไง ถ้าอยากจะแนะนำ อ่ะ6ดาบนะ อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่มันจะช่วยได้อะคือความเด็ดขาดของคุณ อ่ะแสงพระอาทิตย์นะคะเราก็ขึ้นไพ่10ดาบ อาจารย์บอกเลยว่าคลิปเนี้ยมันมีทั้งดีและไม่ดีผลลัพธ์มันมี2ด้านมันไม่ได้เป็นเหมือนคลิปปกติทั่วไปเนาะ ผลลัพธ์ที่ดีก็คือว่าถ้าคุณทำตามที่อาจารย์แนะนำแล้วก็ เด็ดขาดกว่านี้ปัญหาเลยคือคุณไม่เด็ดขาดคุณอ่อนแอเกินไปที่จะเด็ดขาดหรือตัดคนคนนี้หรือตัดสินใจอะไรที่มันเด็ดขาด คุณรู้สึกว่าคุณไม่มี boundary คือคุณแบบคุณไม่สามารถที่จะแบบเหมือนเขาไม่เคารพคุณเลยอ่ะคุณไม่สามารถที่จะมีปากเสียงอะไรได้ด้วยซ้ำเหมือนคุณกำลัง เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นหมากของเขาอ่ะเป็นเหมือน เขาถือไพ่เหนือกว่าเราอะไรเป็นฟิลนั้นนะคะ ถ้าคุณทำตามที่อาจารย์บอกเราก็ตั้งสติคุณจะมีทางออกนะอาจารย์ไม่ได้บอกว่าต้องมาปรึกษาอาจารย์แต่ว่า ถ้าคุณเจอคนที่สามารถชี้ทางสว่างให้คุณได้คุณไว้ใจใครคนคนนั้นคุณไปเลยนะคะถ้าคุณเดินทางถูกอ่ะคุณจะได้ไพ่ใบนี้เดอะซัน แล้วชีวิตคุณจะพลิกเลยเขาจะเป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามคุณถ้าคุณเล่นเกมจิตวิทยาเป็น นะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับดวงนะ ถ้าคุณเล่นเกมจิตวิทยาเป็นถ้าคุณพลิกสถานการณ์ได้คุณจะไปทางนี้ แต่ถ้าคุณทำไม่ได้นะคะคุณจะมาทางนี้เลยค่ะ ไพ่10ดาบนะดังนั้นอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้คือไม่ไหวแล้วปวดหัวมากเลยเป็นพลังงานที่แบบกึ่งซึมเศร้าได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้จริงๆนะ ขอให้ทุกคนมาทางนี้เดี๋ยวอาจารย์จะช่วยให้ทุกคน manifest นะคะถ้าคุณ manifest ในคลิปนี้ โอกาสมันก็จะมาฝ่ายนี้นะคะ อาจารย์จะไม่คงไม่มีขยับ manifest เราได้ไพ่ใบนี้หรอกใช่ไหม งั้นขอให้ไพ่ใบนี้เป็นสาธุ 99 ละกันนะคะ ใครที่ รู้ตัวว่ามันไม่ไหวแล้วจริงๆ อยากไปในพลังงานที่สดใสกว่านะคะ The Sun เลยนะคะ สาธุ 99 นะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าอยาก manifest ง่ายขึ้นนะ ให้บูชาน้ำหอมหลังไมค์ได้เลยนะคะ น้ำหอมเนี่ย ทั้งรวยทั้งเฮงขอสิ่งใดก็สมหวังนะคะ พิมพ์สาธุ 99 แล้วก็พิมพ์คำอวยพรมาเดี๋ยวอาจารย์จะไปกดไลค์ให้นะคะ สาธุ 99 นะ ถ้าอยากจะมาพลังงานนี้นะ แล้วก็ ถ้าใครมีโอกาสก็ทำบุญละกันนะคะทำบุญเข้าวัดนั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบละกัน พึ่งธรรมะไปเลย <laughs> นะโอเค ตามนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะ เราไว้เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย